อารยธรรมเมโสโปเตเมีย กำเนิดในกลุ่มแม่น้ำสองสายคือ ไทกริสและยูเฟรติส เป็นแหล่งอารยธรรมแรกของโลก เมื่อประมาณ 3,500 ปีก่อนคริสตศักราช เนื่องจากเป็นแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ ท่ามกลางดินแดนทะเลทรายและภูเขา ปัจจุบันได้แก่ประเทศอิรัก บริเวณที่ราบที่แม่น้ำทั้งสองสายบรรจบกัน และไหลลงสู่ทะเลอ่าวเปอร์เซีย เรียกว่าบาบิโลเนีย โดยเหตุนี้ทำให้มีชนหลายกลุ่มหลายเผ่าผลัดกันมาตั้งถิ่นฐานและมีอำนาจในดินแดนแถบนี้ สมัยอารยธรรมจากซูเมเรีย สมัยอารยธรรมจากซูเมเรีย 3,200 ถึง 2,300 ปีก่อนคริสตศักราช ชนเผ่าซูเมเรีย เป็นชนเผ่าแรกที่เข้าครอบครองและทำการก่อสร้างระบบชลประทานเป็นชาติแรก สังคมของซูเมเรียนยกย่องเกรงกลัวเทพเจ้า นิยมก่อสร้างศาสนสถานเรียกว่า ซิกกุแรต สร้างด้วยอิฐตากแห้ง ชาวซูเมเรียนเป็นกลุ่มแรกที่ประดิษฐ์อักษร ได้แก่ อักษรลิ่มหรือคูนิฟอร์ม นักประวัติศาสตร์จึงนับเอาเป็นเกณฑ์ในการแบ่งยุคประวัติศาสตร์ กิลกาเมช เป็นมหากาพย์ที่ถูกแต่งตั้งขึ้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมโลก มีความเจริญทางด้านคณิตศาสตร์ ปฏิทิน และการสร้างตวงวัด อาณาจักรบาบิโลนเก่า 2,000 ถึง 1,600 ก่อนคริสตศักราช ชนเผ่าอมอไรต์ หลังจากซูเมเรียนเสื่อมอำนาจ ชาวอมอไรต์ได้ตั้งอาณาจักรบาบิโลเนียขึ้นมา การปกครองแบบรวมศูนย์ การจัดเก็บภาษี การเกณฑ์ทหาร สมัยพระเจ้าฮัมมูราบี คริสตศักราช 1792 ถึง 1745 ได้มีประมวลกฎหมายฮัมมูราบีเป็นลายลักษณ์อักษร จารึกแผ่นศิลา ยึดถือหลักตาต่อตาฟันต่อฟันในการลงโทษ สมัยอาณาจักรอัสซีเรีย 1,300 ถึง 612 ปีก่อนคริสตศักราช ชนเผ่าอัสซีเรีย พวกอัสซีเรียนได้เข้ายึดครองกรุงบาบิโลน มีศูนย์กลางที่นิเนเวห์ ตั้งจักรวรรดิอัสซีเรีย สมัยพระเจ้าอัสซูร์บานิปาล คริสตศักราช 668 ถึง 629 อัสซีเรียมีความเจริญขีดสุด สมัยอาณาจักรบาบิโลนใหม่ 612 ถึง 539 ปีก่อนคริสตศักราช ชนเผ่าคาลเดีย เผ่าคาลเดียเข้ายึดครองนิเนเวห์สำเร็จ สถาปนากรุงบาบิโลนขึ้นใหม่ สมัยพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ 605 ถึง 562 สามารถตีเยรูซาเล็ม และกวาดต้นเชลมาเป็นจำนวนมากได้สร้างสวนลอยแห่งบาบิโลน ชาวคัลเดียนเป็นชาติแรกที่นำความรู้ด้านดาราศาสตร์มาพยากรณ์โชคชะตามนุษย์ และยังสามารถคำนวณด้านดาราศาสตร์ได้อย่างแม่นยำ